สาระน่ารู้เรื่องประกันสุขภาพ หมวดที่หนึ่งค่าห้อง คำว่าค่าห้องประกอบไปด้วย ค่าเตียง ค่าอาหาร ค่าบริการโรงพยาบาล เช่น ค่าแม่บ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าคนทำความสะอาด คนซักผ้าเป็นต้น เหล่านี้อยู่ในหมวดค่าห้อง เวลาเรียกรวมให้เรียกว่าค่าห้อง อย่าไปบอกว่าค่าเตียงนะ นะครับ แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับค่าบริการพยาบาล เป็นบริการโรงพยาบาลเท่านั้น ทุกบริษัทเหมือนกันหมด ย้ำนะครับว่า ตัวค่าห้องแต่ละบริษัทอาจจะให้ไม่เท่ากันนะครับ ให้ค่าห้อง ห้าพัน เหมือนกัน แต่ระยะเวลาบางบริษัทให้ สามสิบ วัน บางบริษัท เก้าสิบ วัน บางบริษัท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัน บางบริษัท สามร้อยหกสิบห้า วัน ให้มากก็คิดตังค์มาก ไม่ได้มองที่ยอด ห้าพัน นะครับ มองที่ว่าให้ทั้งหมดกี่วันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวค่าห้องไม่เกี่ยวค่ารักษาพยาบาลใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เกี่ยวข้องแค่สามตัวที่กล่าวมา ค่าเตียง ค่าอาหาร ค่าบริการโรงพยาบาลเท่านั้นนะครับ ใช้สิ่งที่ถูกต้อง ไม่มีการอลุ่มอล่วย ไม่มีการขอเพิ่มนะครับ เท่าไหร่เท่านั้นนะครับ